นี่โทรหาอยู่คุยมอยอยู่ กับชายหาดเนี่ยเรามารณรงค์ในการใช้วัสดุที่มีสิ่งแวดล้อม
อย่าที่แบบเรา
วันนี้ กระทรวง การกรมก็พยายามจะ วางระบบในการแก้ปัญหาขยะ 72 ชายหาดไทยให้มีศักยภาพในการท่องเที่ยวมีความสวยงามนะครับกลับมาสวยงามแล้วก็ดังเดิมตอนนี้คือทางกระทรวงทรัพย์นะครับก็มีการใช้จัดการขยะพลาสติกที่มีการจัดการขยะ จัดการขยะปลายทางจัดการทางราคา นะครับรวมถึงขยะเนี่ยตกค้างมาแล้วก็จะมานำโครงการเป็นภูเก็ต Sandbox เป็นต้นแบบหรือว่าชายหาดที่ โดยร่วมกับ
ซึ่งเราทำได้เดี๋ยวจะไปเปิดตัว ที่ Sandbox ที่ภูเก็ตเรา
ที่ เพราะว่า proportion ส่วนใหญ่ที่ขยะที่มาจากทะเลมาจากที่อื่น
ใช่ 80%
ที่มีแต่สิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นการรณรงค์และสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวร่วมกับคนท่องเที่ยว เศษที่เหลือก็เป็นขยะ แยกให้ถูกต้อง ตรงนี้ก็จะเป็นขยะที่เหลือตกค้างอยู่ไม่เยอะนะในชายหาดวันนี้เราก็ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ในการเก็บครับผม ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นอุทยานกับที่หาดไปด้วยเราก็ทำเข้มแข็ง ใช้กฎหมาย
พยายาม
มา
เปิดตัวเลยเปิดตัว
ขยะ บริการ
ที่บอลก้มนิดนึงนะขอบคุณครับ ได้
ครับขอบคุณครับโชคดีนะน้องได้ครับ